ตัวพ่อพันธุ์นะเบิ่งนี่พ่อพันธุ์ เบิ่งเอาพ่อพันธุ์ นี่ อันนี้เจ้าของฟาร์ม อันนี้เจ้าของฟาร์ม ฟาร์มกบนะ
วางปล่อย
เออ วางลง เบิดแล้วบ่หรือยัง อันนี้กำลังผสมพันธุ์กัน ไปแล้ว
ไปแล้ว
ออกลูกแล้วก็มี เอาไปใส่กระต่าสิหนู ดูตัวใหญ่เนี่ยมากเลย เห็นไหมเนี่ย
แม่พันธุ์
นี่เป็นแม่พันธุ์ มาอีก อันนั้นมันกำลังออกไข่ ออกไข่แล้วก็เลยเอาอันแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ออก นี่
ตักเอาพัน มันไข่มันเอาน้ำ
นั่นแหละ แล้วลูกมันก็มีได้ไดนะฮันฮะ ลูกมันก็มี มันออกลูกแล้วก็มี
มันมื้อเดียวนี่เลย
มื้อเดียวก็ออกแล้ว
มันไข่เมื่อวานนี้
อันนี้เอ็ดพ่อพันธุ์นี่ แม่พันธุ์นี่ โอ้ย เออ ฝนมันตก แค่นี้เด้อ